คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดสูตรใหม่ๆ เลขเด็ดก่อนใคร ขอบคุณครับสวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ สวัสดีครับ ทุกคนทุกท่านที่ตามช่องสวยเจ็ดแปดเก้านะครับ คลิปนี้เราก็อยู่กันที่เลขดับ จะมีสองสูตรด้วยกันนะครับ ดับบนกับดับล่าง ดับบนนะครับ สามารถดับได้นะครับ ทั้งสามหลักด้วยกันนะครับ หลักร้อยสิบบนหน่วยบน ดับล่างก็ ดับทั้งสองหลักนะครับ เป็นสิบล่างกับหน่วยล่าง มาดูดับบนกันก่อนนะครับ ให้ไว้หนึ่งเลขนะครับ สูตรนี้ รวมๆแล้วก็ประมาณ ยี่สิบ งวดนะครับ ก็ไม่ได้เป็นสูตรใหม่อะไรนะครับ เป็นสูตรเก่านะครับ ต่อเนื่องจากงวดก่อน ก็คือสูตรที่เข้ามานะครับของงวดก่อน ยี่สิบ งวดนะครับ สูตรก็คือ สิบ บน บวก สิบ บน บวก สิบ บน บวกหน่วยล่าง บวกหน่วยล่าง รวมกันแล้วนะครับ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นำมาบวกกับเลขคงที่ เลขเดียวนะครับ บวกเจ็ด ก็จะเป็นหนึ่งเลขนะครับ เลขดับบน ใช้ห้าหลักบวกกันนะครับ ตามด้วยเลขคงที่อีกหนึ่งตัว สูตรเก่านะครับ ตัวอย่างไม่เยอะนะครับ สั้นๆนะครับ ตัวอย่างเดียวนะครับ สอง มกราคมนะครับ งวดล่าสุดนะครับที่ออกไป ใช้วันที่ สิบหก ธันวานะครับ เป็นตัวตั้ง แล้ววันที่หนึ่งออก ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด หก สาม เลขท้าย สอง ตัว สอง หนึ่ง หกบวกหกบวกหก บวกหนึ่งบวกหนึ่ง หลักไหนกันบ้างนะครับหกนะครับเป็นสิบบนนะครับสามครั้ง เลขหนึ่ง หน่วยล่างอีกสองครั้งนะครับ หกบวกหกได้สิบสอง สิบสองบวกหก สิบแปด สิบเก้าแล้วก็ยี่สิบ ใช้เฉพาะเลขศูนย์นะครับที่เป็นหลักหน่วย นำศูนย์ไปบวกกับเลขคงที่ ศูนย์บวกเจ็ดคงที่ได้เจ็ด เลขดับนะครับก็จะเป็นเลขเจ็ดนะครับของวันที่สองมกราคม ผลนะครับวันที่สองรางวัลที่หนึ่งออกเจ็ดสามศูนย์ สองศูนย์เก้าเลขท้ายสองตัวห้าหนึ่ง ที่เราหานะครับคือดับบนนะครับ ทั้งสามหลักนะครับ เลขเจ็ดนะครับไม่มานะครับทั้งสามหลัก สถิตินะครับของสูตรนี้นะครับ ก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งงวดนะครับงวดล่าสุดที่เข้ามานะครับ รวมแล้วเป็นยี่สิบงวดนะครับก็เพิ่มงวดนี้นะครับให้เลขเจ็ด ออกสองศูนย์เก้าไม่มานะครับ มาดูของจริงกันเลยนะครับ สิบเจ็ด มกราคม สูตรนี้นะครับที่เราจะหา ดับบนนะครับใช้วันที่สองมกราคมนะครับรางวัลที่หนึ่งออกเจ็ด สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า เลขท้ายสองตัวห้าหนึ่ง ศูนย์บวกศูนย์บวกศูนย์ บวกหนึ่งบวกหนึ่ง ก็ได้สองนะครับนำสองบวกเลขคงที่ สอง บวกเจ็ดคงที่ได้เก้า ก็จะเป็นเลขเก้านะครับสำหรับเลขดับนะครับสิบเจ็ดมกราคม สำหรับเลขดับนะครับอย่างที่บอกไปนะครับถ้าเกิดไปชนนะครับกับเลขเด่นนะครับ ก็ให้ ชั่งใจดูนะครับ แต่อยากให้เน้นไปที่เลขเด่นมากกว่านะครับเพราะทุกเลขนะมีสิทธิ์ออกเหมือนกันนะครับ ในวันนี้ดับบนทุกหลักก็จะให้เป็นเลขเก้า สรุปนะครับดับบนนะครับหนึ่งเลขนะครับ ประจำงวดที่สิบเจ็ดมกราคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นเลขเก้านะครับ ต่อไปก็ดับล่างนะครับดับล่างหนึ่งเลข เข้ามาแล้วรวมกันก็ยี่สิบเอ็ดงวดด้วยกันนะครับ สูตรเก่าเหมือนกันนะครับดับล่างก็มาใช้ต่องวดนี้นะครับ ดับล่างนะครับสูตรนี้ก็คือหลักร้อยบวกหน่วยล่าง แล้วก็บวกเลขคงที่คือเลขเก้านะครับ ใช้สองหลักบวกกันตามด้วยเลขคงที่หนึ่งตัว ก็จะได้หนึ่งเลขนะครับเป็นเลขดับ ดับ ไม่มานะครับทั้งสิบล่างและหน่วยล่าง ตัวอย่างนะครับงวดล่าสุดนะครับวันที่สองมกรานะครับที่เราให้ไว้ใช้วันที่สิบหกธันวาเป็นตัวตั้งนะครับ รางวัลที่หนึ่งออกศูนย์ เก้า เจ็ด แปด หก สามเลขท้ายสองตัวสองหนึ่ง สูตรเราก็ยังใช้ห้าหลักเหมือนเดิมนะครับ ในงวดนี้ใช้แค่สองหลักนะครับสูตรนี้ หลักร้อยบวก หน่วยล่าง แปด บวกหนึ่ง ได้เก้านะครับนำเก้าบวกเลขคงที่ เก้า บวกเก้าคงที่ได้สิบแปด ก็เป็นเลขแปดนะครับของวันที่สองมกราคม ไปดูผลกันนะครับ รางวัลที่หนึ่งออกเจ็ด สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้าเลขท้ายสองตัวห้าหนึ่ง สูตรที่เราหานะครับก็คือดับล่างทุกหลัก ให้เลขแปดออกเลขห้ากับเลขหนึ่ง ไม่มานะครับถูกต้องนะครับ สถิตินะครับของสูตรนี้นะครับดับล่างก็จะเพิ่มมาหนึ่งงวดนะครับเป็นงวดล่าสุดนะครับ งวดไหนได้เลขอะไรกันบ้างนะครับก็ย้อนไปดูกันได้นะครับจากสถิติ งวดล่าสุดก็งวดนี้นะครับ ให้เลขแปดออกเลขห้ากับเลขหนึ่ง ไม่มานะครับ วิธีการคำนวณนะครับถ้าใครยังงงนะครับก็ย้อนไปดูคลิปก่อนได้นะครับของงวดก่อน มาหาวันที่สิบเจ็ดมกราคมกันเลยนะครับ หาวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใช้วันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเป็นตัวตั้ง รางวัลที่หนึ่งออกเจ็ด สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้าเลขท้ายสองตัวห้าหนึ่ง สองบวกหนึ่งนะครับหลักร้อยบวกหน่วยล่าง ได้สาม นำสามบวกเลขคงที่ สามบวกเก้าคงที่ได้สิบสองนะครับใช้เฉพาะเลขสอง ก็จะเป็นเลขสองนะครับสำหรับเลขดับนะครับ สิบเจ็ด มกราคม ดับล่างนะครับดับล่างทุกหลัก สรุปนะครับดับล่างนะครับหนึ่งเลข ดับได้ทั้งสิบบนและ ดับได้ทั้งสิบล่างและหน่วยล่างนะครับประจำงวดที่ สิบเจ็ด มกราคม ให้ไว้คือเลขสองนะครับ ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับสูตรเก่านะครับทั้งคู่นะครับทั้งดับบนและดับล่าง ทุกสูตรนะครับเป็นสูตรจากการคำนวณนะครับ มีถูกมีผิดมีเข้ามีหลุด ใครต้องการสูตรนะครับ สูตรไหนนะครับก็คอมเมนต์กันไว้นะครับจะทยอยทำให้เรื่อยๆนะครับ เลขเด่นก็ให้ไปเยอะแล้วนะครับตอนนี้ก็น่าจะเป็นเลขดับนะครับสัก สองสาม คลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ